สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่หน้างานท่านเปานะครับ อยู่ที่แคมป์ครับ อ่านี่ให้ดูกินข้าว โอ้อร่อยไหมเหรอพี่ว่าอร่อยกว่ากว่าที่เรากินตรงนั้นว่ะที่ภูคลานอ่ะ อร่อยนะ อันนี้อร่อย ข้าวขาหมูครับซื้อข้าวขาหมูมากิน โอ้เอาเมื่อคืนนอนตรงไหน นอนตรงไหน ร้อนไหม ไม่ร้อน หลับสบายเลยป่ะเออเลยไม่สบายโอ้สัตว์ข้าวไปสามจานเนาะ เมื่อคืน
มันจะเด็กเมตร
สามจานเนาะผมหมดไปสองกับข้าวก็ทำอร่อยมาก กับข้าวอยู่ตลาดในตลาดเขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดอุดมสุข
นะ
ตลาดอุดมสุข
ตลาดอุดมสุขครับ ก็ยังไม่ได้กลับครับ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนกองโซล่าเจ้าฟ้าใสครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ถึงจะได้กลับ สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ปกตินะครับ แต่ว่าคนที่บ้านผมเขาก็พากันกลับบ้านแล้วล่ะ กลับเป็นบางส่วน เขายังไม่ได้ประกาศให้กลับนะ แต่ว่าก็ก็กลับก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงบ้าน บางคนก็ต้องมาดูแลสัตว์เลี้ยง เพราะว่าตอนไปก็ไปติดตัวกับของมีค่าก็ต้องกลับมาดูสัตว์เลี้ยงครับ ตอนนี้สถานการณ์ยังไม่ไว้วางใจนะครับ เพราะว่าเขมรนี่ละเมิดการหยุดยิงมาสามครั้งนะครับ มันไว้ใจไม่ได้แล้วทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ผมไม่เข้าใจนะ ไม่ไม่มีสัจจะเลยนะครับ ไม่มีสัจจะ แบบนี้มัน มันทำให้เชื่อใจไม่ได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เหมารวมนะ ก็ว่าบางคนก็ดี บางคนก็ไม่ดีเลย โดยเฉพาะขนาดโฆษกอะไรผู้หญิงอะอะไรนะ ชื่อมาลีป่ะ โอ้ยโกหกไปแบบโกหกแบบหน้าด้านๆนะทุกคนเนาะ เอาแต่ข่าวลวงมาเผยแพร่ให้ประชาชนตัวเองรับรู้นะครับ แบบลวงโลกมากๆเลยครับ ไม่รู้ว่าเกิดมายังไง เกิดมาได้ยังไงนะ ไม่ละอายตัวเองเลย โกหกตัวเองไปวันๆนะ โกหกตัวเองไม่พอ โกหกประชาชนตัวเองด้วย โอ้ แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหวแม่นคนอยู่บ่ ยังเป็นคนอยู่บ่ เอ้ย แต่ที่อื่นก็ยังทำงานได้ปกตินะครับ แล้วก็โชคดีครับที่มีงานทำนะเนี่ย เป็นเป้าเนี่ย โชคดีนะมีงาน ไม่งั้นนี่เรียบร้อยเลยแหละ ไม่มีเงินส่งงวดรวดหรอก ฮะ ใช่ไหม <laughs> ไม่งั้นไม่มีเงินส่งงวดรถนะอยู่บ้านนะไม่มีอะไรทำนะบอกให้ เออ ต้องกลับเราอยู่นี่แหละเนาะ นี่แหละ มีงานทำก็ดีแล้วครับ ตอนนี้ สถานการณ์ย่ำแย่ ไม่รู้จะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่ เราก็อยากอยู่แบบสงบ อยู่แบบสันตินะครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอก เพียงเพียงเพราะแค่ผลประโยชน์ตัวเองแท้ๆทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศอยู่แบบยากลำบาก บางคนก็ต้องสูญเสียคนที่เรารักไปนะครับ โดยเฉพาะพี่ๆทหารแนวหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายคนไทย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายกัมพูชานะครับ ก็สูญเสียคนที่รักไป ก็ขอให้เหตุการณ์มันสงบโดยเร็วที่สุดนะครับ คือย้ำนะครับ ฝั่งไทยรักสงบอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มีใครมารุกรานมาเยก่อนนะครับ ฝั่งไทยรักสงบ เป็นประเทศที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นประเทศที่เคารพซึ่งมนุษยชาตินะครับ ก็ยังดูแลฝั่งทหารฝั่งเขมรนะ ที่จับมาได้ก็ดูแลเป็นอย่างดี เรียกว่าเฉลยศึกเนาะ แล้วก็ทหารที่เสียชีวิตเราก็ทำการนำร่างมาแล้วก็จัดส่งไปทางกัมพูชาคืน แต่เขาทำไมไม่สำนึก เขาไม่สำนึกเลยนะครับ คือเขาจะยังไงอะ ก็เป็นกับผู้นำฝ่ายกัมพูชานั่นแหละครับ ต้องประณามเลยนะครับ ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากพวกท่านที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนนะนะครับ หวังว่าให้สงบโดยเร็วที่สุดนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เจอกันใหม่แล้วกันครับ บ๊ายบายครับ